ในจำนวน หกเดือนนี้ เราใช้สองคนคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำคนละสามเดือน อ่ะลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะพอเราได้จำนวนเดือนเสร็จ อ่ะเราทำไงต่อนะครับ ขั้นที่สองครับ ทุกคนก็จะต้องมาคำนวณ personal อ่า personnel cost นะครับ personnel cost อ่า ทุกท่านเห็นเห็นใช่ไหมครับว่าช่องขวาสุด อ่าซ้ายสุดดีกว่าซ้ายสุดคือ ดับเบิลยู พี ใช่ไหมครับ เรามี ดับเบิลยู พี ให้เห็นอยู่ว่าอ่า เป็น ดับเบิลยู พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็ตามแต่เราก็ใส่เข้าไป ในแต่ละ ดับเบิลยู พี ก็จะมี อ่า task number ถูกไหมครับ ใน task number นั้นอ่าทำงานกี่เดือนอ่าผมจะเมาส์ชี้มาที่ขวาสุดนะครับ มันจะมียอดรวมให้เห็นอยู่ว่าอ่ามีหกเดือนมั่งแปดเดือนมั่งสิบเดือนแล้วแต่เราแล้วแต่หัวหน้าท่านจะกำหนดตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าไม่ถ้ากำหนดไม่เหมาะสมก็จะเกิดความขัดแย้งภายในโครงการของท่านเองครับ ทีนี้เราได้จำนวนเดือนของแต่ละ task number มาแล้ว เราจะนำมาแบ่งให้แต่ละคนทำนะครับ ทีนี้ อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมนำมาให้ทุกท่านดูนะครับ task number สองจุดหนึ่ง ตัวนี้ สองจุดหนึ่ง นี้นะครับ จาก ของเดิมกราฟ เดี๋ยวผมกลับไปที่กราฟนิดนึงกราฟนะครับ สองจุดหนึ่ง หัวหน้าทีมกำหนดว่าให้ใช้ หก เดือน สองจุดสอง หก เดือน สองจุดสาม หก เดือนนะครับ อันนี้คือหนึ่ง man หนึ่งคน full time ทำงาน หก เดือนนะครับสามอันนี้อันละ หก เดือน เราก็จะเอาตัวเลข หนึ่ง เดือนเออหนึ่ง task number เนี่ยมาดูว่า แต่ละ task หก เดือนเนี่ยให้ใครทำมั่ง ก็จะมาแตกเป็น อ่าอย่างให้ดรอัมพร ดรวันชัย ดรนงลักษณ์อ่าทำไปคนละ หนึ่งจุดแปด เดือน หนึ่งจุดแปด เดือน ศูนย์จุดหก เดือน ลักษณะแบบนี้ อ่าเพื่อที่จะรวมทั้งหมดแล้วเป็น หก เดือน อันนี้คือการแบ่ง แบ่งจำนวนเดือนให้ทุกคนทำงาน เพราะฉะนั้นในแต่ละคนก็จะเข้ามาร่วมทำงานใน task number นั้นๆ โดยจำนวนสัดส่วนของเดือนที่ไม่เท่ากัน แล้วพอคำนวณมาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วจะเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี ครับ อันนี้คือพื้นฐานในการคำนวณเลยนะครับ ส่วนตัวเลขที่ผมเขียนไว้ข้างหลังนี้ เดี๋ยวท่านก็ไปดูจากเอกสารผมแล้วกันนะครับ แล้วค่อยสงสัยก็มาคุยกันต่อได้ ทีนี้ ในเมื่อเรามี task number หนึ่ง task สอง task สาม task จาก สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดเก้า ตามตัวอย่างนี้ เราก็จะได้จำนวนเดือนทำงานของ work package รวม อ่าอยู่ด้านขวามือนี้ครับ ตัวอย่างนี้คือรวมได้ ห้าสิบสาม เดือนทำงาน ห้าสิบสาม เดือนทำงาน เอามาจากไหนมั่ง ก็เอามาจาก task number แต่ละอันมารวมกัน แต่ละ task number ก็จะบอกว่าใครทำงานกี่เดือน ในแต่ละเดือนที่แบ่งไปให้แต่ละคนทำงานนั้นก็จะหารเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาได้ ทีนี้ได้เดือนทำงานแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับงบประมาณนะครับ ผมก็จะให้ดูต่อลงมาว่า ตัวไฟล์ Excel ที่เตรียมมาให้ทุกคนได้ใช้นี่นะครับ เป็นไฟล์ Excel ที่เราเขียนสูตรคำนวณเอาไว้ เพื่อให้เกิดการคำนวณอย่างอัตโนมัตินะครับ ช่องนี้ที่ผมชี้อยู่นี้นะครับ เป็นค่าจ้างรายเดือนนะครับ อย่างเช่น ดร.อำพรทำงานแททำงาน ดับเบิลยู พี สอง รวมทั้งหมด สิบสองจุดหก เดือน อันนี้คือโครงการรู้สึกจะเป็น ห้า ปีนะครับ สิบสองจุดหก เดือนทำ ดับเบิลยู พี สอง สิบสองจุดหก เดือน ค่าเงินเดือนเดือนละ สามพัน นะครับ สามพัน ยูโร ตัว รายรับของดร.อำพรที่เป็นค่าแรงบุคคลนะ มันก็จะถูกคูณขึ้นมา ในแต่ละ task number เลยว่า task หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดร.อำพรทำกี่เดือน ก็จะคูณด้วยอัตรา รายเดือนออกมา ออกมาเป็นยอดรวมของทั้งโครงการนะครับ ยอดรวมที่สุดท้ายตอนท้ายนี้จะเกิดขึ้นกับ ทั้งโครงการนะครับ แล้ว ยอดเหมือนกันนี่ก็จะเกิดขึ้นกับทุกคนที่อยู่ในทีมของเรานะครับ ที่อยู่ใน Pick Number ของเรานำมารวมกันในแนวนอนข้างล่างก็จะเป็น total ทั้งหมด อันนี้คือ จำนวนเงินงบประมาณ ของบุคคล เราได้จำนวนเงินงบประมาณของบุคคลแล้ว จากที่กล่าวมาว่าใน Pick Number ของเราเราทำเรารับผิดชอบ ดับเบิลยู พี สอง เราก็เอาเอาตัว task number ที่เป็นรายละเอียดมากำหนดจำนวนเดือนทำงาน เอาจำนวนเดือนทำงานมา แบ่งแบ่งตามจำนวนคนที่มีนะครับ แล้วจำนวนคนที่มีแต่ละคนที่ทำงานกี่เดือนนี้เอาไปคูณกับค่าจ้างแต่ละคน ค่าจ้างเงินเดือนแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ บางคนก็ สามพัน บางคนก็ สามพันห้าร้อย บางคนก็ สี่พัน มั่ง สองพัน มั่ง แปด แปดร้อย มั่ง อะไรต่างๆเหล่านี้หัวหน้าทีมของท่านก็จะกำหนดขึ้นมาตามความเหมาะสมของคุณสมบัติของแต่ละคนในโครงการนั้นๆนะครับ เมื่อรวมกันเสร็จได้ยอดรวมเป็นเงินออกมา ทั้งโครงการนะครับ เราก็จะได้ตัว A ที่ผมชี้นี่คือตัว A เอาไปไหนครับ เอาไปกรอกในช่องที่หนึ่งอ่า เดี๋ยวผมเปิดกลับมาให้ดูตารางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตารางที่พูดถึงนี้ก็คือ ตารางนี้ครับ นี่นะครับอาจจะยังไม่มาครับ มาแล้วนะ ช่องนี้ครับ ทุกคนมองเห็นนะครับ ช่องที่หนึ่งเนี่ย ที่เขียนว่า A a personal cost ตัวนี้มันจะบ่งบอกว่าใน pick number ของท่านทั้งหมดเนี่ย มีค่าแรงล้วนๆเท่าไหร่ อย่างเช่นกรณีของ บริษัทพิมพ์ทองม้วนนะครับ อยู่เบอร์เจ็ดที่ผมทำมาเป็นตัวอย่างนี้ สมมุติโครงการตัวอย่างนี้ สี่แสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย ยูโร ตัวนี้ก็จะถูกเอามาคูณไว้ตรงนี้ ตัวเลข สี่แสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย ตัวนี้มาจากไหน ก็มาจากที่เราคำนวณกันเมื่อสักครู่ แล้วก็คือจำนวน person month ของแต่ละ task number เอามาคูณกับจำนวนเดือนของแต่ละคนที่แบ่งกันว่าแต่ละคนทำงานทำทำงานกี่เดือน แต่ละเดือนเอามาคูณกับเงินเดือนของแต่ละคนนะครับ เอามาบวกกันก็ได้ยอดนี้ขึ้นมา อ่ะทีนี้กลับมา ต่อ นะครับ กลับมาต่อตรง ช่องที่สอง ช่องที่สองนี้จะเป็น ค่าท่องเที่ยวไม่ใช่ค่าเดินทาง ทุกคน เห็นนะครับค่าเดินทางก็จะเหมือนกัน ว่า เดี๋ยวผมขยายนิดนึงนะครับอาจจะเล็กไป นี่นะครับ ค่าเดินทางในตัวโปรแกรมใหม่ของทุนยุโรปจะแทนด้วยช่อง ซี หนึ่ง นะครับที่ผมชี้นี่ ซี หนึ่ง ค่าเดินทางก็จะเหมือนกันว่าใน ดับเบิลยู พี หนึ่ง มี task number อะไรบ้างนะครับเราก็จะใส่ชื่อเข้าไปตรงนี้ตรงที่ผมชี้อยู่นี้แล้วบาง task number ไม่มีการเดินทางเราก็ว่างไว้นะครับเป็นศูนย์ task number ไหนเดินทางเราก็จะใส่ยอดเงินเอาไว้นะครับข้างบนนี้ก็คือส่วนของชื่อของ pick number นะครับว่า pick number ไหน รับผิดชอบอันไหนแล้ว pick number ของท่านมีการเดินทางเพื่อ support task number ไหนนะครับไม่ได้แปลว่าใส่เข้าไปก่อนไปของ task number ไหนไม่รู้อันนี้ไม่ได้นะครับมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันในภายหลังได้จึงกำหนดตั้งแต่ขั้นตอนวางแผนทำ proposal ว่า เรากำหนดภาระงานใน task number สมมุติ สองจุด สอง นะครับมีการเดินทางหนึ่งเที่ยวในเมืองไทยไปไหนก็ตามแต่ใช้เงินทั้งหมดในการเดินทาง หนึ่งพันห้าร้อย ยูโร อันนี้มีรวมรวมทุกอย่างนะครับรวมทั้งค่าเดินทางค่าที่พักค่าอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ท่านไปอยู่ได้ ก็จะรวมอยู่ในนี้ ก็คำนึงถึงด้วยค่าตัว ซี หนึ่ง เอาไปใส่ไว้ตรงไหนครับ วิธีการรวมก็เหมือนกันก็คือช่อง ดับเบิลยู พี ทั้งหมดนี้ก็จะถูกนำมารวมกันไว้ฝั่งขวามือทุก ดับเบิลยู พี ก็จะเอามารวมกันไว้ใน total อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับยอดรวมตรงนี้ของ work package ของท่านถ้าท่านรับผิดชอบ work package สองอย่างเดียวท่านก็เอาเฉพาะยอด ดับเบิลยู พี สอง ของการเดินทางนี้ไปเติมใน แผ่นของ ทุนยุโรปนะครับ อ่ะอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมเปิดอีกทีนึงคือตรงนี้ครับ ซี หนึ่ง ทุกท่านเห็นนะครับตรงนี้ ซี หนึ่ง ที่ผมชี้อยู่นี้นี่คือการเดินทางตัวเลขที่จะมาเดินมาใส่คือตรงนี้ข้างล่างอยู่ในช่องของท่านเอง แบบนี้เป็นต้นนะครับเราจะทำแบบนี้ไปทุกช่อง ที่เรามีอยู่ในแนวนี้ในระบบทุนยุโรปจะต้องเติมทั้งหมดช่องที่เป็นพื้นฐานนะครับ มีข้างล่างนี้เก้าช่องนะครับเก้าช่อง ตั้งแต่ค่า แรงงานบุคคล ช่อง B นี่จะเป็นของ subcontract ก็คือการจ้างช่วงให้เรามาทำงานเท่าไหร่เราก็ต้องใส่ยอดตรงนี้เข้าไป เรื่องของค่าเดินทางจะอยู่ช่องนี้นะครับต่อมาก็จะมีเรื่องของ equipment นะครับ equipment คำนวณยังไงคิดยังไงวิธีการเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมา ข้อมูลเดิมว่า equipment Equipment คือ ซี สอง อ่า ซี สอง คือตรงนี้นะครับ อ่าจะก็จะออกมาเป็นรูปแบบเหมือนกับค่าเดินทางอะครับ ว่า Equipment อุปกรณ์ของท่านนั้น เอามาใช้กับ task number อะไร ใน ดับเบิลยู พี อะไร ท่านจะต้องเติมเข้าไป